เอาแล้ว จุดยากันยุงเอ้ยไม่ใช่ธูปไล่ยุงมาสองวัน พอวันที่สามกะจะไม่จุดโอ้โหยพี่น้อง แม่งอะไรวะเนี่ย ยุงอะไรวะเนี่ยโอ้โหยตัวเบ้อเร่อเลย ตัวใหญ่ด้วยอ้าว เจ๋งกว่านั้นอีก อุ้ยยุงมันตัวอะไรวะ โคตรอะยุงมันมาจากไหนวะเยอะแยะ กะจะไม่จุดแล้วนะสองวันแล้วนะ เป็นเอ้ย พี่น้องครับยุงเยอะแยะมากมายเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมยุงยุงยุงนี่ก็ยุง ยุงทั้งนั้นโอ้โหจุดอยู่สามวัน นี่ยังบินว่อนอยู่เลยนะ กะจะไม่จุดแล้วนะ คิดว่ายุงมันหมดไปที่ไหนได้ครับ โหยุงโคตรเยอะนะครับเพราะฉะนั้น โอ้ย เห็นแล้วอ้าวอะไรเนี่ย แมลงกระเดี้ยงอ้าวได้ทั้งแมลงจัดไป โอ้ ชีวิตนี้ ขาจะไม่ โอ้ยยุงเยอะว่ะเฮ้ยเฮ้ย เนี่ยวันที่สามแล้วนะผมสั่ง เอ่อธูป กันยุงไอ้ไล่ยุงมาเนี่ย แต่พอจุดมายุงตายโคตรเยอะเลยว่ะ แม่งกูต้องจัดจุดจุดทุกวันใช่ไหมเนี่ย โอ้โหแม่เจ้าแม่เจ้า ยุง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 โอ้โหยุง โอ้ยยุง เฮ้ยโคตรคอโคตรแม่ยุง ว้ายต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 ายพี่น้องเอ้ยอย่าชะล่าใจนะครับสำหรับสำหรับยุงนะครับ ปัญหา สำหรับพื้นบ้านเรา ปัญหารอบข้างรอบกายโอ้โหยุงยุง นี่คือยุงยุงโอ้ย นะครับเออผมคิดถูกแล้วครับวันนี้ที่ผมจุดยากันยุงอีกรอบนะ สำหรับใครติดตามนะครับสนใจชอบอยากได้ ยาจุดไล่ยุง รุ่นที่ผมซื้อมา ทักครับทักทายคอมเมนต์ด้านล่าง นะจัดไป โอเคแค่นี้ก่อนไม่ไหวแล้วคิด ถูกแล้วที่จุดยาไล่ยุง โอ้ยเยอะจริงๆเพราะผมอยู่ที่ป่านะครับ บ้านรอบข้างมีแต่ป่าจริงขอบคุณสำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ